สามอะอะไรนะสามหนึ่งห้าศูนย์หรือสามอะไรนะ
สามสามหนึ่งศูนย์ สามสามหนึ่งศูนย์เลย
หรือใช้ โมโตโรล่าค่ะ
แล้วรู้นะแบรนด์นี้
เอ็กเอ็กดูตัวใหม่ไหมเอ็ก
ตัวใหม่
ของที่คนจ้องอ่ะ
ผมเล่น โอ้สบายเพื่อนตัวใหม่อะ
<laughs>
วะ
แต่ขน แต่ขนตาก็รู้แล้วว่าเล่นไม่เป็นเนี่ย
อืม
โอ้ย
วะ
แรงนะดันโดนตัวไหนแรงมาก
ตอนนี้ฉันจะโดน
โหมันไม่เวลสี่อ่ะมันตกตกกันได้สบายมันยังไม่เวลสี่อ่ะ
มันเอาฮายาเตะมากลางเลยเหรอ
เกือบตายเอ็กดูดิเลือดเป็นจุดเดียว
นะ
วิฉันจะตาย
มาดิ ดีดีดี
เดี๋ยวฉันก็ฟิต
ดีมาดีมาดีฟาง
เฮ้ย
หืมฟิกอีดอก
เจอตัววิบวับวิบวับไง
ฉันกลับก่อนดีกว่า อิลเดอร์จะตายอีดอกฉันน่าจะฟิกเอานาง
มาสิมาแก้แค้นนาคอตาที่แล้วสิ
ว่า
อีดอกนี้
ไอเตะเสียทุกอย่างเพื่อนไม่เสียสักอย่าง
แม่จะมีอันเตีย
นี่ไงเจอซิกแซก
ไม่นางมากลาง เอามันสิแม่
มาคอดอก
อืมนิดเดียว ตายไปค่ะ
ตายไปค่ะนิดเดียวก็ตายไปค่ะอีสัตว์
นี่ไง
ไปกลางครับ ลองเผื่อไปเติมบนนะ
ว้ายตัวใหม่มา
แครี่มาปา
ผมมาผมมา ยังไม่สี่
ว้าย
โอ้
เฮ้ยมันลามฟ้ามันลามฟ้า
อืม
น่าจะรอผมว่า
มา ดูดาให้
ไม่เป็นไรเราได้ห้าศูนย์แล้ว
เกิดดักเลยก็ได้ฉันจะไปดัก
ฉันขอดักก่อนได้ปะ
ดักเลยวะ ว้ายมันรู้
ว้าย
เฮ้ยผมผมช่วยอยู่
ว้ายรอด
อ๋ออ๋อ
<laughs> ดอกคุ้มเวอร์
โอ้โห
ไอ้ซางกู
รอเลี้ยงไปแดงปะ
กินไปเด้ง
ใช่ใช่
โอเคแดงยังอยู่
มามาละมาละ
เนี่ยแพ้มันได้ไงวะ ไปไม่ได้
เอาหรือเปล่า
หน้าไฮยาติลั่นเลยว่ะ
หน้าคอนมาเคลียร์กลางบ่อยมากอีดอกเอาไปเลยค่ะอีรอเลี้ยวจะได้จนจน อีสัตว์
พร้อมบวกพร้อมเติมละ
ไว้ล่างโดนแม่สวยเวอร์
สองลูกหนึ่งครับสองลูกหนึ่ง เฮ้ยทันโดน
นาคอสนาคอส
อืมฟิก
โอ้โห
นาคอสอยู่บนนะเดี๋ยวเดี๋ยวรออันนี้ให้
อีดอก
อยู่อยู่พุ่มนั่นแหละเดี๋ยวรอสตันให้ค่ะ คอสมันรอเข้า
ทำไมตัวฉันเป็นชาๆวะ
อีดอกหน้าคอสรอจ้องแต่กูมา นาคอสไปล่างแล้วนะคะกับรอเลี้ยวอยู่กลางค่ะ
อืม
แม่นตีสี่วิ
เฮ้ยผมครึ่งหลอด
ตอนนี้ฉันจนมากอ่ะ
ตั้งเคลียร์คลิปก่อนก็ได้นะคะ
มาฉันพร้อม ฉันพร้อมดัก
หายาทำไม
วิแม่กลางสาม
ไม่เป็นไรแม่ฉันเคลียร์ได้อยู่ ตอนนี้ฉันเป็นห่วงล่าง สวย
มึงอะไรวะนาคอสเพื่อน
สวยค่ะ อุ๊ยฉันน่าจะได้กลางแล้วเนี่ย
นะครับแต่นาคอสโล
นาคอสโลใช่ไหมคะ
ใช่ครับครึ่งหลอด ไม่ได้ตีฟ้าแล้วก็ไปกลาง
น่าจะตีฟ้าอยู่
ตัวใหม่ได้เลือด
ไม่ดินมันเดินช้าจังวะ
เอื้อ ก็ต้องจะเล่นคุณจากมุมมืดอ่ะ
โอ้ยกันล่างไม่ได้นะคะ
เปิดเลยแม่ในเรียว
เลิศอีรอเลียวโดนสกัดดาวลงมากค่ะ รอบมันมาพุ่มค่ะเตงเดี๋ยวเขาโป๊กสองค่ะ
ฉันจะดับมันไฮเตะได้ไหมวะ
นางไม่มา
เราตัวใหม่ไปกลางนะครับ
ระวังมันฟิกเข้านะโอ้ยอีตามได้ปะ
อุ้ย เบาอะไรขนาดนั้น
แรงมากแล้วฉันยืนรอโป๊กเวอร์
ฉันรอฉันใช้สองอ่ะ
ฉันคิดว่าจะดึงมาให้ฉัน มันขึ้นบนนะ
มาผมมา เดี๋ยวผมฟิกอันติให้คิวเดอร์
อุ้ยบนห้าเหรอ
เขาจะเอาผมนะเขาจะเอาผมไม่อ๋ออยากเขาจะเอาผม
รอเรียวอันติฟรีแล้วนะคะ ไม่มีเล่นประมาณสามสิบวิค่ะ
เอาเข้ากลาง
กูพูดมาจากไหน
ตายไปค่ะ ไปดากได้นะ
ฉันต้องรีบฟาร์มเพราะมันจนมาก
ไล่มันไปแบบนั้นละเตงไม่ต้องให้มันป่าค่ะ หลายรอบเด้อเลิศต่อหน้าต่อตามาก
เอ้ยผมมาผมมา
เอาดัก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 
รอดักก็ได้ค่ะแตงไว้บนบนนะวับไปบนได้ปะคะ หมดแล้วใช่ปะ
ได้ได้ผมมาเอง
หมดแล้ว
<coughs> ไอ้เราพุ่งทุกที ไปหมดอ่ะ เฮ้ย
เดี๋ยวเอาล่างให้ค่ะ กลางนะอีตั้ม
ได้อาณาพรินเซส
มันน่าจะได้ต่ออีกนะ
โดนอ๋อโดน
ฉันตบได้นะแม่
อายาเตะมาแม่จะไม่มีอะไร
ตีกลาง
คีบมันให้หมดค่ะ อย่าให้มันได้เกิด อาไปไข่อีนาคอสตัวเดิม อีลอเรียวไปตายค่ะ แม่เราเข้าคนละข้างค่ะ โครงการคนละข้าง <laughs>
เออ
โอ้ยเสียดาย
เอ้ยอะไร
ฉันหิวมาก
แล้วโตโร่คือยืดได้นานมาก
อ๋ออ๋อ
เออคิวเดอร์กูมีไม่
อุ้ยมีคนดันป้อมด้วยนะ
มันเข้ากับคีปเอ้ยเข้ากับ ผีเมฆ
โอ้ยเตงเขาไม่มีอะไร
ยากยาก
นี่แม่
อ๋อ
น่าจะเป็นร้านได้บางอย่าง
พี่โจ
ร้านได้แป๊บเดียวเอง
ฉันไม่น่าหลับโตโร่เลย
ผมเราไป
รอเลี้ยวศูนย์สี่นางนามิ
เอามาอะไรคะสตันเยอะขนาดนี้ออกมาทำไมรองเท้าลดคูลดาวน์กูงง ตายไปค่ะ จะมารอเลี้ยวฝุ่นอะไรคะมันต้องรอเลี้ยวกันเท่านั้นค่ะ
ฉันแรงละ
เลิศอีลินออกกายภาพมาก พอเวทเยอะละ
<laughs> ใช่
โทษอีตั้มนะคะเอาเวทมาเยอะ เต่งเอามันซิอีนรกนี่
มึงอาจแช่แม่แบบ
อืม
ในฮายาอยู่ไหนฉันแค้นมาก
นั่งแปรแปรเนาะ
เต่งเก็บล้างไว้ช่วย
เฮ้ย
เลิศเลิศ
อุ้ยมันสตันฉันแม่
โอ้ย
อยู่ไหนวะสตัน
ถอยเลยเพื่อนถอยเลย
ฉันก็โดนสตาร์กิลเดอร์
ฉัน แม่ฉันโดนสตัน
เออ
ทีมเราไม่ครบอะ
จากฮายา
เป็นแนวหนักปาน
ชีสตันฉัน
ปิงปองปิงปอง
สวยละอีดอก
โอ้โห
โอ้ย สวยค่ะ อุ้ยสวย
นี่วะ
ปล่อย
สวยสวย
วะ
ให้หมด
อีรอเรียก หมด
ให้หมดเลยจ้า
วะเลิศ
เลิศ
ด้วยตัวที่เข้าตา
เฮ้ย
เนี่ยโดนปิด
ไว้
โอ้ย ที่โดนปิดตัวของกูกู
อ้ายคิดว่าเต็งจะดันต่อไปเลย
คุ้มครู
แล้วฉันบ้งหลายรอบมาก
แม่อย่าไปเข้ากิลเดอร์สิ
โอ้ยทำไมมีแต่คนมาขอยืม
ฉันเข้าฮายานะแต่ชีแบบ
ทำไมมีแต่คนมา เนี่ยเกลียดกูรวยเหรอวะฮะ
ไม่ให้เล่นค่ะอีสัตว์ เอากิลเดอร์มาอยู่อะไรตรงนี้
เฮ้ยผมมาแล้วพี่เปิดได้
เอาโดน
วะ
เจ็บไปค่ะ
ต่อไปตาย
เอานาคอสอีดอก
เว้ยฮายา ฮายาฟรี
เฮ้ย ทุบดอกไม้โด
เฮ้ย
โตโลแอสซัสซินมาก
นี่ฮายารู้มากจริง
เอามาเลยค่ะ สิบแปดนัด เอามาเลย
ว้าย
ไอ้เนี่ย มันแรงกว่า
มั่นใจไง
ปีธรรมดาก็ตายแล้ว น่าดิ
ต้องปิดฮายาแม่เอาฮายาเลย เดี๋ยวฉันจะเก็บอีรอเลี้ยวเอง
ฉันพยายามมากแต่ฉันแบบ
ไม่ต้องเก็บแล้วอีรอเลี้ยวน่ะ
คิดว่าชีจะเดินมาทางนี้แต่ชีหลบหลีกดีมาก
ทีม ทีมนางมีครบนะ
เอามาผมขี่เรือไปเปิดเลย
เอ้ายังโดนฉันอีก ได้ดาบปะ
เว้ยนาคอร์ดรอด ไม่ได้แม่ แล้ว damage ฉันไม่พออะไรขนาด
โอ้ยถอยถอยถอยทำเลนดีกว่า
โอ้
อุ้ย
อุ้ย
เต็งไปโดนมันละลายหมด โป๊กสองได้อ่ะแต่เข้าไม่ได้อ่ะ
พอแล้วพอแล้วครับไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง
อ้าวแม่
โอ้ย
โอ้โหโอ้โหขาดแล้วกู
สู่แพ้อีกละงงมาก
ขาดแล้วกู
โอ้ย
โอ้
แต่ไปสักที
เลิศ
เก้าวิเองตามเก้าวิ
ฮายาเราปิด เราปิดฮายาเออตาย
โอ้ ตามมาเก็บหมดแล้วป้า
นิดเดียว อีกนิดเดียวแม่ หนึ่งไปแม่
โอ้ยโอ้ย วัด หล่อเลี้ยวฝุ่นดับมันฉันมาก
สู่ไปทำเลนดีกว่า
หล่อเลี้ยวได้คิวฉันเลยจากศูนย์หก
เหลือโตโลอัพตัดฟาเวอร์
<laughs>
เต็งเข้าไปไม่ได้นะเขาเคลียร์คลิปอยู่ค่ะ
มาแล้วนะคอนเกิดแล้ว ว้าย
ได้ฟ้าด้วย <laughs> เลอ นี่ค่ะ เอา แรงมาก
เกิดอะไรขึ้นคะแม่
ฉันเคลียร์คลิปอยู่นาคอตามมา
ดีนะ
เราต้องค่อยๆเล่นละ
เอา
ไม่เป็นไรขี่ขี่
ล่างหนามันทำเลนมากกว่าเรานะคะ โอ้ย สู่แล้วใครจะกันล่างแม่มาซิมาดักอีนรกนี่สิ
เดี๋ยวคลิปตัวนี้ให้นางแล้วกัน
โอ้
ที่หายไปไหนวะ
แรงมาก นางไปแล้วแม่นางไปออดาร์กแล้ว
เดี๋ยวมันจะเปิดละ
เปิดแล้วเปิดแล้วว้าย
ว้ายป้า กำลังไปค่ะ
ว้าย
เอาเขาตาย
รถ ฮายาอยู่ไหนกูแค้นมึงค่ะ
กูตายเพื่อน กี่ด้านต่อได้ไหมได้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 
เราเลือกตายนะเพื่อน
ได้ค่ะ
นี่มันอันนั้นฉัน ตายไปค่ะไอสัตว์ นี่มันเสียเคียวรถ
อุ้ยเคียวมันแตก จบค่ะ
อีดอกฉันแปลกๆมากตอนนี้
มาค่ะ นาคอสหายามึงเล่นดีนักใช่ไหมอิสัตว์นรกเอ้ย
เลิศโซโล่ถึกตามถึก
โซโลอาซาซินมาหล่อเลี้ยวไม่ได้เกิดแล้วค่ะ
รอเลี้ยวไปพักค่ะ
เดี๋ยวเรา
นี่ค่ะ
ละตา
ตายไปค่ะนาคอสจะมาสารแหน่อะไรค่ะ รอเลี้ยวไม่ได้เกิดเลยค่ะไหนดูหน้าอีรอเลี้ยวมันมันสิ กูงงมาก
ของแท้ไงดิด